กระต่ายพรรณนิภาทุ่มซื้อบ้านหรูหลังใหม่จากน้ำพักน้ำแรงอลังการสมฐานะ ต้องบอกว่าล่าสุดทางด้านของกระต่ายพรรณนิภาและครูไพบูลย์นั้นก็ได้ทุ่มเงินซื้อบ้านหรูหลังใหม่จากน้ำพักน้ำแรงสุดอลังการสมฐานะ เป็นอีกคนที่ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับกระต่ายพรรณนิภาเขียวเพชร นักร้องนักแสดงและยูทูบเบอร์สาวชื่อดังชาวไทย ปัจจุบันยังใช้ชีวิตคู่กับครูไพบูลย์แสงเดือน และมีลูกชายน่ารักด้วยกันหนึ่งคน ปัจจุบันเธอทำงานเป็นรองผู้จัดการแทนสามีอย่างครูไพบูลย์แสงเดือน ภายในร้านอาหารจวดจ้าสตูดิโอ บริเวณที่ทำการของค่ายและค่ายอีกด้วย แล้วเธอก็เป็นครูปั้นนักร้องอีกด้วยจ้า เรียกได้ว่างานนี้เธอทำแทบทุกอย่าง และในเวลาต่อมาทางด้านของกระต่ายเอง ก็ได้อวดรถหรูป้ายแดงคันใหม่บอกเลยว่าทั้งสวยทั้งรวย ชีวิตดีจนน่าอิจฉา โดยงานนี้ทางด้านของครูไพบูลย์แสงเดือน ก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า จองไว้นานแล้วรอน้องข้ามทะเลมาเมืองเลย แต่ไม่ใช่รุ่นนี้นะที่จองไว้คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ จ้า